ปลาปลาทุกเจ้าปลาโอ้ตัวใหญ่ๆเลยไม่น้องค่ะ
อืม
ขากะลี อ้าปลาโคปลาปากสามตัวเห็นยังกินมานี่ต้มส้มเนาะ
เป็นพอนะ
ต้มส้มปลาคอ
เอ็นพวกนี้ปิ้งกันแซ่บจักปลา
คั่วให้เอ้ยแม่สิต้มสุกินนี่คั่วบ่เป็นได้ตัวใหญ่แท้ๆห่านคั่วที่ต้มให้แม่กินนี่
บ่ บ่อยาก
ต้มใส่ใบหมัก อืมถึงเจ้ายัง เออเออตัวประมาณโตโลหนึ่ง โอ้ย เอามาแต่นา ปลาปากนะปิ้งเนาะ ปลาปากปิ้งแซ่บๆก็สิมันคักเลย คือเก่าแล้วข่อยก็คั่วบ่เป็นตัวใหญ่วันนี้ข่อยก็ยอมได้ปลาปากใครแน่
ของไทยนี่ปิ้งได้กับปะ
เอามึงสิกินบ่ คั่วให้เอ้ยแม่ปลาคอนี่ซะ อาสุมเจ้าข่อยสิไปอันน่ะปิ้งปลาปากก่อนปลาคอนี่ก็ใส่น้องข่อยคั่วข่อยคั่วบ่เป็นคือกันข่อยก็ อุกอุกใจคือกันกับปลาใหญ่ก็คั่วบ่เป็น ไปไปไปปิ้งปลากินกัน เอ้ย อืม สองตัวนี่ เอาสิปรี แม่สองตัวนี้ก็มันใหญ่นะแม่ ให้ได้กิน อู้ ปิ้งนะแม่ สิปิ้งกินนี่
เออปิ้งห่อจับแก้วพันธากะมี
เออ ปิ้งปิ้งเจ้าสิเอือบเกลือเอือบยังเหี่ยมหอยก่อนสิเดี๋ยวที่มาปิ้ง บ่ได้ยากได้สุมเจ้า นั่นคอยเอือบแล้วคอยก็ปิ้งแล้วได้เอือบเกลือใส่แล้วก็ปิ้งเหี่ยมหอยคอยเอาอะนะ <laughs> พาปิดหม้ออัดแล้วก็เอาโขกมาเต็งมันยังบ่ตายเด้คอยอย่ามันดิ้นคอยเฮ็ดมันนี่เราได้ อันเด้ สองตัวบักใหญ่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกเด้อเจ้าเด้อมันยังบ่ตายคอยเอาโขกเต็งก่อนบ่ให้มันดิ้น
ในช่องเซนกีบผู้ที่จะซื้อกินละล่ะแล้วทิ้งบ่ได้ออกเที่ยวเลยได้มิน
ปลาเซาน็อตครัวสมเจ้าข่อยครัวบ่เป็นปลาใหญ่บัดนี้หาข่อยยอม
เออเขาสักกินเลยเขาจะชินละ
กินบักโม่พี่น้องซำซานำปลาซุกกินหมกโมก่อน ไปซื้อหมกโม่หน้าบ้านน้องก็ซื้อมา บ่มีใน หมกโม่ใหม่มันสิฉ่ำมันนี่ละ
อืม
ปาดลายนะ แช่ตู้เย็นเมียน
เอาไปเข้าตู้เย็นนี่
หลายทั้งนั้นคือว่าเออ
แล้วถ้าสุมเจ้าจงไม่ให้น้องตัวหนึ่งแล้วก็เอามากินตัวหนึ่งเห็นแจ่วส้มในตู้เย็นนะจักแจ่วสุกี้บ่ได้แจ่วสัง ก็เลยจะเอามาพันกับปะนำ สลัดมามาพะอยากมา
โอ้ก็คือว่า
แม่กะ ไปมันปวดนอนหายอยู่
โอ้ย
ให้ช่วงให้เศร้าพาเควินมาเป่าสมเจ้าบางในเตะบานจนไข่
เออ เป่าได้ ให้ช่วงให้เศร้าได้ให้คิดให้ยำได้
อยู่ใช้เดี๋ยวนี้ครับ
อันนี้พาตีนนี่ลุงนี่นิ้วตีนนี่ลุง
นี่นะเบื้องนี่นะนี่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 นิ้วนี่ละไข่กว่าหมูนี่นี่ต้องไว้ได้นี่
นี่นิ้วตีนสองนิ้วตีนนี่ กับผาตีนมันไข่มันใส่ผาตีนนี่
ถ้าอยู่ยากอะ
อันนี้ฮะได้อยู่นี่ แต่คอยสิเจ็บนักแถวนี่นะนี่ตีนนี่นะ
อืมไข่อ่องล่อง
เดี๋ยวพ่อเฒ่าเบิ่งลูก
บ่บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
โอ้ยพ่อเฒ่าเป่ามนใส่เนาะ
บ่แม่นที่ชักยา
เออ
แล้วปากเราเป่า
เออ
เออญาติละเธอนาอย่าเฮ็ดเด้อ
เออ
ระวังเมียน
เขาจะมาคลุดบ่จะบิดฮะ
โอ้ยมันแบบ
บ่นะ
เส้นเอ็นนี่นะพริกนะฮาวานะ
เอ็นพริกเอ็นนั่น
เออบ่พอสิฮักดอกนิ้วตีนน้อยเดียวเตะหมักบานซื่อๆ
อือมันบ่หักดอกนี่หักนี่
โอ
เท้า
้
เตะบักบานกับอ้ายใหญ่อ้ายผัดผู้ใหญ่เขาผัดเตะอาดกับเพิ่นเพิ่นว่า
ตีนผิกเฮ้ย
เออ
บ้านถึก
อืม
มันตำถึงนิ้วเนาะ
เฮงเฮงผู้ใหญ่ตี บ่นะอุแล้วเจ็บในไทย
<laughs> ญาติญาติ
อืมน้ำซื่อๆ
บ่เคย
เจ้าก็มีแห้งเลยแมลงแล้ว
อืมบ่ได้นอนเฒ่า
บ่ได้นอนเลยนางอยู่ก็หาย
อือนั่งกลางเว้นคือเดี๋ยวนี้แบบค่อยปวดค่อยกระปวด
ให้ยัง
อืมอืมอืม
อืม เออ เบิ่งเลยเราเป่าน้ำใส่ซื่อฮะ สิพอเจ็บปีสัง อือเอ้ยให้ช่วงให้เศร้าได้ ได้อยู่ได้นอนได้ รถอยู่กับบ่เป็นเอาค่ะ ว่านส้นนะกะเคียน
บ่วันชนใช้บ่ได้
นะ ใส่ว่านส้นละกาจักยานวดยาไปทางแหละ
อันนี้หั่น <coughs> เอ็นเอ็นตัวนี้มันไข้ขึ้น
สิบเอ็ด
เอ็นอยู่ในอีพุ่น
อืม
อืม กระดูกบริหักอ่ะ
บ่
บ่ เฮาก็งูหรอกคันนั้นมันจะไปอยู่ได้ปานนี้เนาะเฒ่าเนาะ
บ่ได้ฮัก โอ้ยมันเห็นไข้ขึ้นกว่านี้แล้ว
เออ
อืม
อืมคันกระดูก
อืม
ว่า
หักคะนะเฮาก็
มักบานเธอกี่ชื่อ
อืม
แบบไปถืองามนิ้วซะเนาะ
อืม
ล็อกไปหานะแบบนั้นนะ
เออ
อืม
ว่า
พาหลานมาเป่าซุมเจ้าเอ้ย
แล้วก็ไม่ได้ดึงไปเลยยัง
เจ้าอย่าแย่แขวเด้อ
เจ้าจะจิ้มแขวเลยลูกเด้อ
กระดูกบ่ให้หะย่ำกินกระดูกหัน
กระดูกบ่ให้แห้งคนจอดนะ
บ่ให้แห้งพอจอดได้
อื
จอด
ม
บังคับให้มันเวบลงนี่ สามสี่มื้อก็เช่าแล้ว
อืม
อ่ะอดเอาเด้อลูกเด้อ
ที่นั่งยานั่ง
มื้อเช้าก็มา
อือมาแต่เช้าหันก็ได้
เออจือเด้อแม่เฒ่าบอกเด้อ
มื้อเช้าแมลงมื้อเช้าแมลงเล็กน้อยมันไวว่ะ
<coughs> ไม่ใช่อยู่ใส่สัตว์
เอาหลังจากเป่าแล้วเฮามาแวะเซเว่นเซโนสุเจ้า โดยสบายดี ได้เกต
อืม
เอาบ่มีจังได๋นี่เด้
โชคดีเอาเบิดแล้วเด้
อ่ะ ใส่กันแดดได้ซะ
บ่มีกันแดดนะ
ฮะ มันก็บ่ได้ได้ซะบ่มีกันแดด
อันนี้นั่นน่ะม้อยคือกันได้เด็กม้อยคือกันได้ม้อยจุฬาคือกันเออสีจันทร์คือกันได้
สีจันทร์ อันนี้มันหนัง
มันเป็นครีมมันคือกันพื้นภู
ครีมยังกู้ผิวแข็งแรงเออมึงทาไปคู่กันก็ได้
อืมมันก็บอกอีอันนั้นในตลาดนะมันเราแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่มีมันว่า
เออ เอากันแดดหันบ่มีเนาะเฮ็ดได้ปะนี่ คือเก่าแล้วสมบ่ว่าแล้วสาใส่แต่เซรั่ม
สองจุด
เออ เอาจากซองหนึ่ง
เอามันเบิดอ่ะ อันนาบ่มีเด้อวิตามินโทรซีมันนะตัวใหญ่นะ
เออห้างอีตู่มีอยู่เซเว่นอีตู่เออบ้านเฮาก็เห็นอยู่แวบๆเออวิตามินน่ะนะ
ตู้ใช่ ตู้ แม่นยัง โอ้ยโอ้ยเดียวมันสิพอหยังดี กินขนมดีบ่
เซเว่นอีเลฟเว่นเซโนจุเจ้า พวกนี้เย็กเย็กกกบกอยู่เย็กอยู่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอ้ เครื่องลายกว่าสวรรค์เจ้าอยู่สวรรค์เครื่องบ่หลายส่ำนี้เด้ เออสวรรค์น่ะเครื่องบ่หลายปานใดนี่เซโนเครื่องหลาย ยอมรับเลยว่าหลายส่ำสิเลือกเลย หากราคาก็ เอาการอยู่นะนี่ อันนี้ข้อยซื้อยี่สิบห้าพันอยู่นี่สามสิบสองพัน ยาละบ่ได้ซื้อหลาย บ่ได้เอาแนวทาหน้ามาแต่สวรรค์พู้นก็เลยสิซื้อมาทา
เอาตัวนี้ เดียว เดียวเดียว เอาตัวนี้มันแพง ห่อแต่อันห่อแต่อันนี้บ่หรือว่าเขาเอามันนะ เออเออเอาทูน่าอันหนึ่ง มันยังนี่ฮะ เฮ็ดยัง มันยังนี่
ผักโขม
เออเอานี่อันหนึ่งเอาทูน่าอันหนึ่ง
เมื่อกี้นี่ลูกโทรมาก็เลยอะนะ รับโทรศัพท์ ป้าสุเจ้าสั่งสิเลือกเลยโทรศัพท์ก็คืออย่างมัวๆเนาะมันก็สิเสร็จโทรศัพท์ก่อน ซ้ำสิเลาะ เครื่องหลายอยู่ ซ้ำซื่อๆนี่เด้
น้ำบ่เห็นอีก มันไอจะบ่ลิ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินนี่เด้อจะได้กับเมื่อเฮือนแล้วคุณเจ้า
ซื้อน้ำผักมา
สบายดีสบายดีตอนสี่ทุ่มครึ่งสบายดีเด้อมาทุกคนมาพบพ้อกับช่องมิ้นอินดี้นอนกับบ่หลับ บ่ได้แม่นอยากได้ดอกเด้อ อยากกินสินดาดพี่น้องเบิ่งนี่นี่ ให้น้องไปซื้อสินดาดอยู่ในเมืองเซโนพุ โลหนึ่ง กำลังพากันดังไฟสิกินอยู่เฮือนน้องสาวพี่ลงมากินอยู่หลุมพี่แม่เขาก็บ่อยากก็เลยไปห่อมากินหลุมพี่
สบายแสนเช้าได้ไหม
ซื้อโลหนึ่งถึงเจ้าพักเขาก็ให้หลายเติบอยู่เซโนเด้อ นอนก็นอนบ่หลับจ้อยจ้อยจ้อยอยู่
สองแสน แท้แหละ
หืม
เฮาก็จนบางนาวแตกเคย
หืม กินได้กินได้
ไปไป
บ่กินบ่แล้วบ่กินนอนบ่หลับ
ไปถามเขา
อืม หากระดังไฟจังหน่อยกำลังสิเฮือง เฮืองแล้วเราจึงสิมากิน อืมแจ่วแจ่วสุมเจ้า แจ่วแซ่บๆมีแต่หมักถั่วดิน กำลังปรุง ก็บ่ให้น้ำตาลเนาะ
อืมเขาว่าอยู่ เอาเอ้ยเอาตังค์เอาเลย
ตังมาใส่
ตังค์ตังค์น้ำมงเจ้าหัน ตำนี่
อืม ถือเหลี่ยมมันอยู่บ่ปิ่นลวงกวางลง มามาชุมเจ้า กินพอนอนรับโอโอเค
เอาเนาะ
ใส่
หมอน้อยโคตร น้ำมันก็มีเลยใหญ่
อืม
นั่งพอเลยเนาะ
ใส่น้ำมัน
ต้องใส่เอามาสองก่อน จับเถอะ
โอเคลงมาเด้อเกต มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เควินนอนถ่ายยันแล้วมันชุกไปเอาขึ้นมาให้ เบคอนเบคอน
เอาปลาหมึกบอลนี่ฮะมันเลยนี่เลย
อืม
น่ะถามอย่างก็น้ำหมูเด่น คือเป็นยังวะ
ไม่ใช่
นี่ดิ
ใช่มันหมู
นมหมู
ฐานยังบ่ทันเฮืองจ้ะ เอาลงก่อน
กะหล่ำล้วน
มาจ้ามาจ้าจะนะคะบ่ทันเอิ้นมาเด้อมาเด้อพะอยากเด้อ อืมทาน ถ้าทานเฮืองจ้ะ รีบใส่ก่อนทานบ่ทันเฮือง ทานเฮืองจังว่ากัน
โอ้เป็น มันนะ
ไฟเฮืองแล้วสุเจ้ามื้อนี้ที่ฐานไฟพงปลับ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 ยับกด ตักเอาเด้อ
งงเลย
อืมฐานไฟแตก อืมอืมอืม กำลังกำลังสิฟด
บ่นี่วินเฮ็ดเค็มนี่ลูก